ลูกแม่หลิน
เออขวัญลูกเมียยังไม่มา
ไอ้ว่าลูกเมียมึงยังไม่มา ก็ยังไม่มารับมึงเลยลูกเมียมึงอะ
แม่หลิน
ไม่ต้องเศร้าไว้ขวัญลูกเมียยังไม่มา
ขายหมดแล้วใช่ไหมขวัญ ขวัญมึงต้องรูปรูปก่อนไม่ใช่เหรอ รูปไส้กรอกอะ
เออ
เดี๋ยวมันก็ไม่อร่อยหรอกมึงลืมรูปอะ
ต้องน้ำมันมาทา
เฮียอะไรครับน้ำมัน
น้ำมันอร่อยนะอยากกินไหม
ปัญญาอ่อนครับ
เอาไว้ตรงนี้คนละแก้ว อร่อยนะ
น้ำมันพืชเหรอ
เด็ก เด็กน้ำมันพืชฮะ
น้ำมันแท้เลยกายเข้าใจไหม
น้ำมันเบนซิน ไอ้นั่นสีมากมา
ทอดกระทะ
ไม่ขึ้นนะไม่ขึ้น
เอ้ยน้ำมันทอดกระทะน้ำมันทอดกระทะคืออะไรวะ
ขวัญขวัญรถมึงมา ทอดกระทะไง
ก็คือทอดกระทะ อย่ากูติดเฟรมนะเว้ย
ไม่รู้ประมาณวะ ไอ้กายไม่กาย
กายส่งมาด้วยนะกาย
ขวัญจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมเหรอ
เล่นหรอ
เอ้ยมันหนึ่งนาทีผ่านมาแล้ว
ไอ้กายว่ากูก่อนก็ได้กายให้มึงถ่ายว่ากูก่อนก็ได้เว้ย
เดี๋ยวไม่ทันเตรียมใจเลยไหม
กูยังกินไส้กรอกไม่ได้เลย
เออแค่เกือบสองนาทีเองจะสองนาทีแล้วเนี่ย
<laughs>
ไส้กรอกไง นี่กูเมื่อยนะขวัญมึงทำให้กูเมื่อย
กี่นาทีแล้วกายกี่นาทีแล้ว
สองนาทีแล้ว เด็กเร็วดิ
เอาเอาเอาชั่วโมงหนึ่งไปเลย
เมมเต็ม ขวัญรถมึงจะหนีแล้วรถสี่ม้ามึงอะ
ไม่โหลด
<laughs>
เดี๋ยว
ไม่สน
เดี๋ยวก็มี
ครับ
เดี๋ยวก็มีเฮลิคอปเตอร์มารับ
ปัญญาอ่อนครับ
คนรวยมันดีจริงเลยใช่ไหมขวัญ
อืม
โอ้ย
<laughs> สมแล้วจริงๆที่เป็น ลูกคน
ลูกแม่หลินลูกแม่หลินลูกแม่หลิน
เออ
แม่หลิน แม่หลิน
โอ้โอ้ลืมใส่เกียร์ถอยหลัง
แม่หลิน